สวัสดีครับวันนี้ช่องสอเพิ่มพูนยานยนต์นะครับวันนี้เดี๋ยวเราพามาพบกับบรรยากาศหน้าบ้านนะครับผม สำหรับบ้านเราก็เป็นอู่ต่อเล็กๆนะครับผม อู่เป็นแบบมือสองเอามาบิ้วใหม่นะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันนะครับผมสำหรับคันนี้เปิดจองนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนี่ครับ กระบะยาวสองเมตรหกสิบนะครับ แหนบสองชั้นยางหลังหกห้าศูนย์นี่ครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูเช็คทีละคันกันนะครับนี่ครับ สำหรับคันนี้เป็นหัวครับผมกับคัสซีอันนี้อันนี้จองแล้วนะครับผมคันนี้จองแล้ว ลูกค้าสั่งทำพื้นนะครับ เรามาดูดูโดยรอบคันกัน ตอนนี้ทางร้านก็มีให้จองอยู่ สามถึงสี่ คันนะครับราคาเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน บาทเฉพาะโครง นะครับสำหรับคันนี้เป็นโครงบุญชูนะครับผม นี่ครับ อ่านี่ครับอันนี้เป็นช่วงล่าง อันนี้เป็นกระบะเรียบ กระบะยาวสองเมตรเจ็ดสิบนะครับกว้างเมตรห้าสิบห้าคันนี้เอาเครื่องใส่ใช้งานได้ครับผม เกียร์ไดนา ห้าเกียร์นะครับผมสี่เดินหน้า อันนี้เอาเครื่องใส่ใช้งานได้นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นระบบหัวหมูนะครับ อันนี้เดี๋ยวทำสีแล้วก็เอาเครื่องทดลองใส่วันนี้จะรีวิวคันนี้นะครับผม ทำสีแล้วก็เอาเครื่องทดลองใส่ นะครับสำหรับคันนี้ ยางเรเดียนครับผมยางใหญ่คันนี้นะครับ แล้วก็มีอีกคันก็คันนี้ก็เปิดจองนะครับผม สองหมื่นเก้าพัน บาท นี่ครับอันนี้เดี๋ยวทำเป็นพื้นเรียบ อันนี้เป็นกระบะยาวสามเมตรกว้างเมตรห้าสิบห้านะครับ ระบบใส่สายพานก็เป็นหัวหมูนะครับ นี่ครับมีไดชาร์จ ระบบไฟนี่คือลูกค้าไปต้องไปไล่เช็คนะครับไล่ต่อเอานะครับทางร้านก็มีไล่ระบบให้เช็คเกียร์เช็คเบรก สำหรับคันนี้อ่าลูกค้า จองนะครับคันนี้ลูกค้าจองอันนี้รอล้างรอทำสี นี่ครับพื้นเรียบคัสซีรถยนต์ ลูกค้าเอาเฉพาะโครงนะครับสำหรับคันนี้นี่ครับ นี่ครับ ช่างประจำร้านนะครับช่างต้นนี่ครับ ช่างต้นทำสีนะครับนี่ครับ นี่ครับคันนี้คันนี้ลูกค้าจองนะครับส่งลูกค้าลพบุรี นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับผม เอ่อห้าคันแล้วก็ อยู่ฝั่งบ้านพ่อตาอีกมีอีกอยู่หกคันนะครับเป็นเครื่องยนต์ นะครับ เริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับร้านเรา ใครสนใจนะครับอีแตนที่ว่า เอาไว้ใช้งาน ในไร่ในสวนนะครับร้านเราเป็นร้านบ้านๆนะครับผม เป็นอีแตนมือสองเอามาบิ้วใหม่เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูกัน แล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวมีเอาเครื่องใส่ทดลองให้ดูสองคันนะครับวันนี้ เดี๋ยวเครื่องใส่ลองวิ่งดูลองเช็คเกียร์เช็คเบรกให้ลูกค้าดูนะครับก่อนเอาไปใช้งานนะครับ ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับผมสำหรับร้านผม นะครับใครหาใช้งานอยู่นะครับผมสำหรับคันนี้ หรือว่าสะดวกมาดูที่ร้านก็มาดูได้นะครับผม ร้านอยู่ที่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับผม นี่ครับ ช่วงนี้ครับผม รถใช้งานที่ว่าราคา เราสามารถจับต้องได้ก็เอาไปใช้งาน กันก่อนนะครับบรรทุก มันบรรทุกข้าวนะครับขนสายน้ำยางลากน้ำหยด นะครับ ก็ก็มาดูที่ร้านได้นะครับผมยินดีให้บริการ จะมีคุยเรื่องเปลี่ยนอะไรอย่างนี้คือคุยกันได้ครับผมที่ร้านนะครับ ร้านเราเป็นร้านมือสองนะครับผม เหมือนกับว่าลูกค้าถ้าเราไปซื้ออะไหล่มาประกอบก็ราคาอยู่ประมาณนี้ครับผม ซื้อชุดเกียร์ชุดเพลาคานหน้ายางนะครับ ราคานี้แต่ว่าทางร้านก็ จะมีเช็คให้นะครับ สำหรับมือสอง ไม้ผุแล้วก็มีเปลี่ยนนะครับ นี่ครับสภาพบรรยากาศภายร้านเป็นร้านบ้านๆครับผม อ่า นี่ครับสำหรับคันนี้รอทำพื้นเรียบนะครับ รอทำพื้นเรียบนี่ครับ มีช่างประจำร้านหนึ่งคนช่างต้น นะครับทำสี นะครับ พ่นสีกันสนิมช่วงล่างนะครับ คันนี้ เปิดจอนะครับคันนี้เดี๋ยวรีวิวเย็นนี้ กว้างเมตรห้าสิบห้ายาวสองเมตรเก้าสิบนะครับ แต่คัสซีรถยนต์นี่คือลูกค้าจองแล้วส่งลูกค้าลพบุรี นะครับสนใจทักมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง นะครับ อีกเบอร์ก็จะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง หก ห้า ห้า สอง แปด นี่ครับคันนี้ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นี่ครับเป็นอีแตนทรงนี้เดี๋ยว ถ้าลูกค้าสนใจก็ทำสีได้นะครับผมเอาสีอะไรแจ้งมาได้ นะครับ ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับผม สวยๆกันเลยครับขอบคุณนะครับที่รับชมช่องสอเพิ่มพูน ยานยนต์ยินดีให้บริการขอบคุณครับ